สวัสดีครับ ผมนายพีรภาส ดาษจันทึก รหัสนักศึกษา 67200396 วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับ Part List ครับก่อนอื่นก็ เปิดหน้า SolidWorks ขึ้นมาก่อน เลือกไปที่ชิ้นงานที่ต้องการ โอเคก็จะขึ้นเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นให้มาที่ New เลือกไปที่ Template ที่ต้องการ แล้วก็กด ออกจาก แล้วก็ เปลี่ยนชื่อชิ้นงาน หลังจากนั้นก็มาที่หน้า Sketch มาที่ View Palette เลือกชิ้นงานที่ต้องการ แล้วก็จะเลือกไปที่ Current ครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Drawing จากนั้นก็มาที่ Annotation เลือกไปที่ Table ตัวนี้จะเลือกไปที่ Bill of Material แล้วก็คลิกที่ชิ้นงาน จากนั้นก็ติ๊กถูกที่ Bill จะขึ้นเป็นกราฟแบบนี้ จากนั้นให้ คลิกขวาที่ตาราง เลือกไปที่ Insert เลือกไปที่ Column Right จากนั้นก็จัด ระเบียบ ดึงมาประมาณนี้ จากนั้นก็ ทำการพิมพ์ข้อความเข้าไป ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Drawing on แล้วก็เราจะย้ายตรง QTY ตรงนี้ไป
งั้นเดี๋ยวลองไลฟ์
ให้คลิกซ้ายที่ Y แล้วก็ลากไป
ฮัลโหล ฉันเอง
สบายกันแล้วเหรอ
พักก่อน เราพูดเพราะ
ส้มหวาน
ฉันตักฉันเลย
ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นก็ จะเปลี่ยนตรง part number ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น title ครับ แล้วก็ ตรงนี้เราจะเป็น standard ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็น ส่วนนี้จะเป็น HW แล้วก็หมายเลขของชิ้นงาน ครับ หลังจากนั้นก็ มาที่คอลัมน์ต่อไป เราทำการ Copy ตัว HW01 มาก่อน แล้วก็กด Enter หลังจากนั้น Ctrl C Ctrl V แล้วก็เปลี่ยนเป็น HW02 แล้วก็ทำซ้ำๆ เปลี่ยนเป็น HW03 แล้วก็ Enter
น้องดีขึ้นแล้ว
เปลี่ยนเป็น HW04
น้องก็จะได้สบายกว่าที่
แล้วก็ Enter จากนั้นก็ เปลี่ยนเป็น HW05
ตัวพี่ช่างดีกับน้องเลย
ก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงคอลัมน์ที่ 16 ครับ
ขอบคุณนะเจ้าคะ ที่ช่วยดูแลน้องเมื่อคืน
ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะมาที่หน้า Standard เราจะเริ่มจาก Super Gear ที่คอลัมน์ที่ไอเทมหมายเลข 17 ครับ เราทำการคัดลอกข้อความมาก่อน แล้วก็ Ctrl C แล้วก็มาที่ Standard กด Ctrl V หลังจากนั้นก็ ลบให้เหลือข้อความที่เราต้องการ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาก็ เปลี่ยนที่ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น Super Gear 32 ต่อมาก็ แล้วก็คัดลอกมา ก็มาที่ Standard แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วก็ลบให้เหลือ ข้อความที่ต้องการ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเราจะลบให้เหลือข้อความที่เราต้องการ ครับหลังจากนั้นก็มาจัด ตารางของเรา ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้น จัด เรียงให้เป็นระเบียบ จากนั้นก็ มาที่จุดนี้ ตรงนี้จะเป็น แล้วก็คัดลอกนี้มา แล้วก็มาที่ Standard ช่องนี้ ช่องที่ 20 แล้วก็ Ctrl V ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นก็ตรวจทานความเรียบร้อยของชิ้นงาน ครับก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ